ไม่พูดละ รู้อยู่แล้วแหละรุ่นนี้ เอาเบียร์เพิ่มอีกไหมจ๊ะ เอาจ้า ไม่เคยปฏิเสธ
แบงค์ยิ้ม พัดละพัดละ
ครับ กินข้าวลูกพี่วันนี้
อันนี้อะไร มานอน
มีพริตตี้แต่กลายเป็นมังกี้อยากได้พริตตี้
เอาลงในทีมผู้บริหารเลย
คืออยากได้พริตตี้แม่งสึกได้แมงมังกี้อะ
ไว้ ไปหนึ่ง ต้องโดนทำโทษ ไปยิกกี้มัน
อาหารโดยรวมก็ พอได้ฮะ ร้านอะไรนะส้มชื่อร้านอะไรนะร้านอะไรเนี่ย
หัวเกาะ
ครัวหัวเกาะนะครับ ติ
เน่
ดเจ้าพระยาเนาะ อาหารอร่อย ก็กินหมดแล้วนะเหลือแต่
หัว เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้
อะไรมาให้ดูนี่แหละว่ามันเศษซาก ของความอร่อย แล้วพูดอะไรกันแม่บ้าน
มา
พูดอะไรกันแม่บ้าน
เดี๋ยวคืนนี้เตรียมเคลียร์กับผัวยัง
เรียบร้อย
ไปหานอนนอกบ้านขังแม่งนอนในบ้านเลยนะ
หัวบอกมึงนอนนอกบ้าน เออต้องเอาให้เข็ด
เปิดแอร์เย็นๆให้แม่งตายนอนหนาวตายข้างในเลย
ต้องเอาให้
เป็นประเด็นเป็นประเด็น
เอามันนี่เข็ด
มันอะไรจะโดน อันนี้มึงโดนเข้าสิงแล้วใช่ไหม
กูลงกูลงกูลงขอน้ำชาเลย
กูลง พี่เพชรเลยนอนข้างล่าง
น้ำชาบุรี
ไม่เป็นไรมีแอร์ มีแอร์
เพราะเขาปลูกข้าวจะติดตาม
แม่บ้านคุยอะไรกันวะแม่บ้าน
หน้ามาพี่พัก อันนี้คืออาหารขาดตอนอีนี้ก็เลยเคี้ยวเงือกตัวเอง เคี้ยวเล่นๆ
เคี้ยวอะไรนะ
เคี้ยวเหงือกเลย
เหมือนวัวเหมือนควายอ่ะ เคี้ยวหญ้า ที่มันเคี้ยวอ่ะอยู่ก็เคี้ยว
ควาย ไหนมึงว่าจะร้องเพลง
เอาขอเพลง
ไปหยิกมันดิ
อะไรกันไม่ได้เลย
ไปเถอะ
ขอเพลงอะไรกัน
ไม่มีใครรักเลย ไหนว่าจะร้อง ไม่เคลียร์เลยนะ เดินไปหยิกมันเดินไปหยิกมัน โอ้ยเพลงอะไรอะตอนเนี้ย
ไปเดี๋ยวพี่ว่าพี่รีบกลับละ
อ้าว
แล้วก็เดี๋ยว โชคดีกันนะ
ไม่ดีไม่ดีโอ้ยดีเลย
ทำไมทำไมด้วย
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะโอเค
ว้า มันจะไม่ดีอะนะ
อย่าทำจังสั้น
ทางเดียวที่พัดจะหนีได้คือ
ไม่เดี๋ยวพูดจริงเดี๋ยวพี่จะกลับแล้ว
โดดลงน้ำ
เคลียร์เลยก็ได้แล้วเดี๋ยวจะเอาอะไรเพิ่มก็เอาเลย ไม่เดี๋ยวพี่จะกลับไม่กลับไกลพี่กลับนู่นนอนนน
พี่พัดนอนกับหนูไหมอ่ะ อุ้ยเกรงใจผัวด้วย
ไม่ถามก่อนดูหน้าพี่พัดก่อน ดูหน้าพี่พัดก่อน
พี่นอนนนพี่กลับไกล แล้วเดี๋ยวเคลียร์แล้วจะเอาอะไรเพิ่มเอาเลยเอาเลย
เอาสั่งก่อน
ครับลูกพี่พัด เราเข้าพี่ลูกพี่พัด
เอาสั่งก่อนด้วยนะ Come on come on
มันกินได้อีกเหรอ ว่าจะล้นออกจากปากแล้วเนี่ย
เอาแล้วแอนก็ไม่ต่างจากพวกเราแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
เอาอะไรมั้ง โซดาเปล่า
มันหมดแก้ว โซดาหมดดิหมดก่อนเลยไม่หมดครับ
เปล่า โซดาไหม เฮ้ยเดี๋ยวไอ้โอมตัวแน่
เดี๋ยวของกันดิเราเป็น เอาเร็ว
โซดาโซดา
เอาดิ เดี๋ยว เช็คมิกเซอร์ก่อนจะพาจะกลับแล้ว
เฮ้ยสั่งก่อนสิ
โค้กโซดาน้ำแข็ง
เอาโฟกัสไปนี่
กัด
เอาโค้ก2โซดา5
โค้ก
เหล้าหมดหรือยัง
เบียร์ถามนั่งเบียร์ถามนั่งโซดา
โซดา โซดา5ใช่ไหมคะ
เหล้าหมดยังเนี่ย
ยังเหลือ
ยัง
เรายังไม่หมด
เหลือครึ่งลังอ่ะเอ้ยเหลือครึ่งขวด
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็
เอาเบียร์อีกไหมคะ
เบียร์เอา4 ขวดพอแล้วเนาะกลับแล้วเนาะ
เบียร์สี่ ช้างนะคะ
พอละ จ้า
สี่ที่ว่านี่ไม่ใช่สี่ขวดหรือสี่ลัง
จบทริปแค่นี้ก่อนนะครับทริปเฮฮาปาร์ตี้ครับผม
4 ขวด แล้วก็เช็คบิลเลยค่ะแก้มก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ขอบคุณพี่พัดครับผม
แล้วก็เช็คบิลเลยนะคะ